ในลำดับต่อไป จะเป็นพิธีถวายโล่รางวัลผู้นำพุทธศาสนาโลก โดยองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เรียนเชิญดร.อำนาจบัวสิริ รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกล่าวรายงานแด่ท่านประธานสงฆ์เรียนเชิญครับ
Now we've come to the presentation of the World Buddhist Outstanding Leader Award from the World Fellowship of Buddhist Youth and National Office of Buddhism. May we respectfully invite Doctor Amnat Buasiri, Deputy Director General, National Office of Buddhism, to give his speech to the presiding monk and assembly.
กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง กระผมนายอำนาจบัวสิริ รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ในนามคณะกรรมการจัดงานรางวัลผู้นำพุทธโลก The World Buddhist Outstanding Leadership Award ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งประกอบไปด้วยองค์กรยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ คณะกรรมการจัดงานได้มีมติเป็นเอกฉันท์ถวายรางวัลผู้นำพุทธโลก หรือ The World Buddhist Outstanding Leader Award แด่พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย พระมหาเถระ ผู้อุทิศตนด้วยความทุ่มเทเสียสละ อุทิศชีวิตเพื่อปกป้องส่งเสริม สนับสนุนและเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างโดดเด่น เป็นที่ประจักษ์ทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ และระดับโลก ประดุจธงธรรมชัยของพระพุทธศาสนาตลอดระยะเวลาร่วม สี่สิบห้า ปี สมควรได้รับการยกย่อง เชิดชู ประกาศเกียรติคุณ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเป็นเกียรติประวัติสืบไป คณะกรรมการจัดงานจึงขอกราบถวายรางวัลผู้นำพุทธโลก เชิดชูเกียรติคุณให้ปรากฏไพศาลเป็นแบบอย่างที่ดีงามของสังฆมณฑลและพุทธบริษัทสืบไป ขอกราบถวายแด่พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีณโอกาสนี้ กราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูง
ขอเรียนเชิญมิสเตอร์โลกาอึ้งใส่ไก่ รองประธานองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกอ่านคำกล่าวรายงานเป็นภาษาอังกฤษเรียนเชิญครับ
May we request Mister Loka Ng Sai Kai, Deputy, Dire- Deputy President of W F B Y, to present the speech by Doctor Amnat Buasiri in English at this time.
Most Venerable Phra Raj Bhavana Jan, I'm honored to be a representative of the first World Buddhist Outstanding Leader Award Committee of two thousand fourteen, which is comprised of the World Fellowship of Buddhist Youth and the National Office of Buddhism. By the unanimous decision of the committee members, we would like to present the World Buddhist Outstanding Leader Award to the Most Venerable Phra Thepyan Mahamuni, a respectable, respectable Buddhist monk whose dedication, devotion, and sacrifice to protect, promote, uphold, and propagate Buddhism for the past forty-five years has been widely recognized both domestically and internationally. His every achievement is like a victory flag in the Buddhist history. We would like to commend the Most Venerable with the highest declaration of honor in order to continue his great service to Buddhism. Henceforth, the committee would like to present the World Buddhist Outstanding Leader Award to the Most Venerable Phra Thepyan Mahamuni to exemplify him to the Buddhist communities worldwide. Thank you.
ขอเรียนเชิญคณะผู้แทนจากองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ถวายโล่รางวัลแด่ท่านประธานสงฆ์ในโอกาสนี้เรียนเชิญครับ
At this moment, may I invite the representative from the World Fellowship of Buddhist Youth and National Office of Buddhism to please present the award to Most Venerable Phra Raj Pavanajan.
สาธุ สาธุ รางวัลผู้นำ พุทธศาสนาโลกจัดทำขึ้นโดยองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเพื่อยกย่องบุคคลที่ได้ทุ่มเททั้งกายและใจทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา และด้วยผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี ซึ่งท่านได้อุทิศชีวิตทำคุณประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่องมากว่า สี่สิบสี่ ปี ทางองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจึงได้ถวายรางวัลผู้นำพุทธศาสนาโลกเพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณแด่พระเทพยานมหามุนีในครั้งนี้ ในนามศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายขอขอบพระคุณ ผู้แทนจากองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมาณโอกาสนี้ครับ
The World Buddhist Outstanding Leader Award was initiated by the World Fellowship of Buddhist Youth and National Office of Buddhism to recognize individuals who have devoted themselves, body and mind, for the benefit of Buddhism. As an acknowledgement of his extensive contribution and forty-four years of dedication for the sole benefit of Buddhism, this award is presented to Most Venerable Phra Thep Yan Mahamuni to distinguish his tremendous effort. On behalf of all loyal supporters of Wat Phra Dhammakaya, we would like to thank all the representatives from the World Fellowship of Buddhist Youth and National Office of Buddhism for being here with us today.
ขอเรียนเชิญทุกท่านปรบมือเพื่อแสดงความขอบคุณแด่คณะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
Let us all give a hearty round of applause to show our appreciation to all our distinguished guests.
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะครับดังๆยาวๆเลยนะครับ และต่อจากนี้ไป พระเดชพระคุณพระราชภาวนาจารย์ท่านประธานสงฆ์จะได้กล่าวขอบคุณแด่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านในโอกาสที่ได้เดินทางมาถวายโล่ในครั้งนี้
At this time, today's presiding monk, Most Venerable Raj Pavanajan, will give an acceptance speech for the honorific plaque and award presented by our distinguished guests.
เจริญพร ท่านผู้แทนองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และผู้แทนของมหาวิทยาลัยโอทาโกนิวซีแลนด์ ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน อาตมภาพในนามตัวแทนของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย ขออนุโมทนาสาธุการ ในการที่องค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้ถวายโล่เกียรติยศ ในฐานะที่พระเดชพระคุณ พระเทพยานมหามุนี และหมู่คณะ ได้ทุ่มเทอุทิศตน ทำงานเพื่อพระพุทธศาสนา จนเกิดคุณูปการ แก่การสร้างสันติสุข ให้เกิดขึ้นแก่สังคม ประชาชาติทั่วทั้งโลก และขออนุโมทนาสาธุการ ต่อท่านศาสตราจารย์ด็อกเตอร์มอเร่เร ท่านด็อกเตอร์วิลสวีทแมน ผู้แทนของมหาวิทยาลัยโอทาโกนิวซีแลนด์ ที่ได้ถวายโล่เกียรติยศเพื่อยกย่องเกียรติคุณ ในฐานะที่พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี ได้ให้การสนับสนุนการศึกษาพระพุทธศาสนาในมหาวิทยาลัยโอทาโก อย่างต่อเนื่องยาวนานมาจนถึงปัจจุบันนี้ ทั้งนี้ อาตมภาพ ขอนำความขอบใจ และอนุโมทนาสาธุการ จากพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี มาถึงทุกท่านณที่นี้ว่า พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี ท่านมีความปีติยินดี และภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะ โล่เกียรติยศนี้ มีความสำคัญ ที่ถือเป็นกำลังใจ ให้แก่ทั้งตัวท่านเอง และแก่หมู่คณะ วัดพระธรรมกาย ในอันที่จะทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และพร้อมจะร่วมมือกับทุกองค์กรนานาชาติทั่วโลก เพื่อสร้างสรรค์ให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา และแผ่ขยายสันติสุข อันไพบูลย์ ให้แก่ชาวโลกทั้งหลาย ไปสู่อนาคตให้ยิ่งยาวนานสืบไป และพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี ได้ฝากอำนวยพรให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จ ในมโนปณิธาน ในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้แก่โลก และแก่มวลมนุษยชาติทั้งหลาย ขอทุกท่าน จงประสบแต่ความสงบร่มเย็น และพบกับสันติสุขอันไพบูลย์แห่งการเข้าถึงธรรมกาย ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยทั่วกัน จงทุกท่านเทอญ
สาธุ
ขอเจริญพร
ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรวรรณรัตน์บูรณสิทธิพร กรรมการบริหารองค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกอ่านคำขอบคุณเป็นภาษาอังกฤษเรียนเชิญครับ
We kindly invite Mister Wanarat Burana Sitthiphon, Treasurer General of the World Fellowship of Buddhist Youth, to please present the acceptance speech in English at this time.
I wish to extend my deepest blessing to the representatives of the World Fellowship of Buddhist Youth, the National Office of Buddhism, and University of Otago, New Zealand, and all distinguished guests present here today. On behalf of Most Venerable Phra Thep Yan Mahamuni, I would like to rejoice in the merit of the World Fellowship of Buddhist Youth and National Office of Buddhism for recognizing the dedication of Most Venerable Phra Thep Yan Mahamuni and the members of the Dhammakaya Foundation with regards to assuring the prosperity of Buddhism and creating world peace for all humanity, which resulted in the presentation of this honorific award today. I would like to thank you, Professor Doctor Murray Ray and Doctor Will Sweetman, the representative of the University of Otago, New Zealand, for presenting this honorific award to Most Venerable Phra Thep Yan Mahamuni in recognition of his continued support of Buddhist study at the University of Otago, New Zealand. I would like to express the gratitude and appreciation of Most Venerable Phra Thep Yan Mahamuni and take this opportunity to share his message to all of the honorable guests. He is very proud and pleased to receive these extreme awards, which inspire us with strength and willpower to continue our mission to proliferate Buddhism. We are ready to extend our cooperation to every organization to ensure the prosperity of Buddhism and world peace for all time and eternity. I humbly relay the blessings of Most Venerable Phra Thep Yan Mahamuni to everyone here. May all your wishes for the creation of goodness in the world would be fulfilled. May humankind find true and eternal peace by attaining the Dhammakaya forevermore.
ขอขอบคุณกัลยาณมิตรวรรณรัตน์ บุรณสิทธิพรที่ได้แปลคำขอบคุณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นภาษาอังกฤษขอบคุณครับ ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านได้ปรบมือขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้เดินทางมาถวายโล่พระเดชพระคุณหลวงพ่อในวันนี้พร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Thank you very much, Mister Ranarat Pura Suthiphand, for presenting the acceptance speech of the Most Venerable Phra Bhavanachan in English. Let us all give another warm round of applause to our distinguished guests for making the journey to Thailand to honor Most Venerable Phra Thep Yan Mahamuni with these awards.
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนั่งคุกเข่าประนมมือ ตั้งใจกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อและคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ก็ขอให้ได้บุญเยอะๆแล้วก็ให้ใจใสๆเตรียมเข้าถึงพระธรรมกายในตัวกันคืนนี้ พอจุดเทียนมาฆบูชาพึบก็ให้องค์พระปรากฏชัดข้างในใส ทุกๆคนเนอะ
สาธุ เชิญทุกท่านประนมมือ